กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูนะครับว่าผมจะทำโรงเรือนยังไง อันนี้เป็นคลิป วันแรกนะครับที่ผมจะเริ่มทำจริงๆนะครับ ซึ่งพื้นที่บ้านผมเนี่ยไม่ใช่บ้านนะครับ เอาเป็นว่าสวนละกันนะครับ อ่าก็ค่อนข้างกว้างนะ แต่ว่า <laughs> มันก็จะมีคอกวัวคอกควายที่อยู่ฝั่งนี้ อันนี้เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ คุณผู้ชมนะครับ สังเกตตรงที่พื้นยางตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงที่หญ้าอ่อนตรงนู้นนะครับ เนี่ยผมจะรื้อพวกหญ้าอ่อนให้หมด แล้วก็จะใช้เป็น พื้นยางตรงนี้นะครับ เอาไปปูไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะทำเป็นขึ้นเป็นอ่าโรงเรือนนะครับ ก็กะว่าจะทำแก้ขัดก่อน เพื่อพอให้ต้นไม้ได้ได้อยู่ได้นะครับ ถ้ามีงบเดี๋ยวก็จะทำเป็นโรงเรือนท่อ พี วี ซี นะครับ ในหัวเนี่ยผมคิดแล้วก็ผมร่างแบบไปแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวจะค่อยติดตามดูกันเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ผมจะทำนะครับคุณผู้ชมนี่ อันนี้ก็จะเป็น พื้นยางนะครับที่ผมจะใช้ มันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นพื้นที่นะครับที่ใช้ก็จะเป็นบริเวณตรงนู้น ผมจะเคลียร์ให้หมดนะครับอ่าส่วนพวก หญ้าเนี่ยผมก็จะขุด ขุดตอไปเลยนะครับ แล้วก็จะปรับหน้าดินให้มันเสมอกันนะครับ นี่ไม่ต้องซีเรียสนะครับ นี่เป็นสวนผมเองนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการปูยางรองพื้นเสร็จแล้วนะครับ ขนาดก็น่าจะเป็นสองเมตรคูณสามเมตรกว่าๆนะครับ ตรงที่เป็นมุมผมจะใช้เป็นอิฐอิฐบล็อกขั้นเอาไว้เพื่อไม่ให้ผ้ายางเนี่ยหรือว่าแผ่นรองพื้นของเราเนี่ยมันเคลื่อนได้นะครับ อันนี้คือวันที่สองที่ผมกำลัง เตรียมพื้นที่นะครับ โอเค เดี๋ยวจะทำต่อนะครับ วันนี้วันที่สามแล้ว ก็ยังเป็นโครงเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะเสริมคานด้านล่างแล้วชมเห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้ มันจะงอๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะเสริมใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะตอนนี้เสาผมก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยทั้งสี่ต้นนะครับ ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ องศามันจะเอียงๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ เสาตรงเนี้ย จะเป็นเสาค้ำ ก้างนะครับ แล้วก็จะต่อขึ้นด้านบน ซึ่งด้านบนตอนนี้ ผมรออุปกรณ์อยู่อ่าผมจะทำต่อในวันถัดไปนะครับ ซึ่งอันเนี้ย ผมมาลองทำดูแล้ว คือมันแข็งแรงไหม มันก็แข็งแรงนะครับ แต่คุณผู้ชมดูนี่ เห็นไหม ตัวเนี้ยมันหัก ผมเลยจำเป็นต้องเปลี่ยนขนาดท่อหนึ่งนิ้วเนี่ยนะครับ ให้เป็น ท่อ สี่หุนนะครับ หรือไม่ก็ หกหุนนะครับ ก็คือท่อ อ่าครึ่งนิ้วกับท่อนิ้วครึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ อืม อันนี้ก็คร่าวๆที่ผมได้ทำไว้ แต่ว่ามันก็โอเคแล้วนะครับ ตรงที่เป็นคานเนี่ยก็จะเหลือคานฝั่งนี้ นะครับ จนถึงยาวฝั่งนู้น ก็จะประมาณนี้ ส่วนวันที่สี่นี่ผมจะ ทำการ ทำ ทำคานกลางเสร็จปุ๊บ แล้วก็ทำส่วนโค้งหลังคาเนี่ยเสร็จทั้งสี่เส้นนะครับ เสร็จปุ๊บผมก็จะเอาผ้ายางมาวางนะครับ เดี๋ยวรอดูวันที่สี่เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ วันนี้ก็จะมาต่ออีกนะครับ ก็คือจะเป็นคานตรงนี้ เห็นไหมครับนี่ คานที่ผมต้องทำนะครับ เห็นไหมคุณผู้ชม แล้วก็ตัวนู้นซึ่ง เราใช้ไปท่อหนึ่งนิ้วเนี่ยมันใหญ่เกินไป มันก็เลยทำให้ข้อต่อเนี่ยมันแตก แล้วมันไม่ได้รูปนะครับ รูปมันจะเสีย ผมก็เลยไปซื้อท่อสี่หุนนะครับ แล้วก็ท่อรถมานะครับ เพื่อที่จะ ทำการเพิ่มเติมทั้งหมดนะครับ ซึ่งท่อตรงเนี่ย ก็จะใช้สามท่อนเหมือนเดิม อืม นี่นะครับ ก็จะเป็นสามท่อนนี้ นะฮะ สามท่อนนี้ที่ผมจะใช้ เห็นไหม ส่วนข้อต่อเนี่ย ผมก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่ามันไม่ตรง เห็นไหม มันจะงงๆนิดนึง เห็นไหมครับ ถามว่ามันใช้ได้ไหม มันก็ใช้ได้นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะ โอเค ผมจะเริ่มจากการที่จะต่อ ต่อคานด้านบนตรงนี้นะครับ เข้าด้วยกัน แล้วก็จะติดกาวด้วยนะครับ เห็นไหม ทีนี้ผมจะเอาตัวนี้ออกก่อน เพราะว่ามันเสียรูปแล้วนะครับ ก็คืออันเนี้ยเอาทิ้งได้เลยนะครับ เนี่ย ทิ้งไป เราจะใช้เป็นตัวใหม่ เป็นท่อแบบนี้ อันใหม่นะครับ ใส่เข้าไป เพื่อที่จะทำให้มันตรงๆนะครับ อืม แล้วก็อีกท่อนหนึ่งนะครับ มันจะได้ตรงกันนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นคานด้านบนนะครับ เนี่ย ไล่ยาวนะครับ เห็นไหมที่ผมจะทำ ทีนี้ผมจะติดกาวนะครับ ก็คือใช้ติดกาวเลยฟิกไว้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ โอเค เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการติดคานนะครับ แล้วก็ติดกาวแล้วเรียบร้อยนะครับ ต่อไปผมจะใส่ก้างตรงกลางเนี่ย ให้มันโค้งมาใส่กับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังที่ผมทำเสร็จเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็ขึ้นโครงเสร็จนะครับ ตรงนี้จะเป็นผมใช้เป็นเอ่อท่อ พี วี ซี สี่หุ่นนะครับนี่ ขึ้นโครงเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ผมกางสแลนชั่วคราวนะครับ เป็นสแลนดำนะฮะ ก็ใช้ท่อนี่ครับหนีบชั่วคราว จริงๆผมจะทำเป็นผ้ายางทั้งหมด แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ไปซื้อยังไม่ได้มีงบนะครับ ผมก็เลยใช้สแลนดำคุมแค่นี้ก่อนนะครับ มันก็จะได้เป็นประมาณนี้ ถามว่ามันโอเคไหม มันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันก็พอกันแดดได้อยู่ ยังไม่ถึงกับว่าเป็นโรงเรือนนะครับ ใช้ชั่วคราวนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็จะมี อ่า การทำโรงเรือนชั่วคราวนะครับ เป็นที่บังแดด อันนี้ดีกว่า อ่า เป็นโรงเรือนบังแดดให้กับต้นกระบองเพชรนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอากระบองเพชรมาใส่นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคฮะ